สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกๆคนมาพบกับฟ้าจังอีกแล้วนะคะฟ้าจังเด็กโกใส่มาจุ๊บจุ๊บเยอะแช่ ค่ะฟ้าจังแต่งตัวสวยงามน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็กำลังจะไปเรียนนะคะวันนี้มีเรียนชั้นคันจิที่ชินจูกุนะคะและนี่ก็เป็น
ตุ๊กตาลูกเทพตุ๊กตาลูกเทพตุ๊กตาลูกเทพ
ของฟ้าจังค่ะกำลังอินเทรนด์ มันน่ารักเปล่าลูกเทพ ลูกคิดที่จังเทพเย้ค่ะก่อนที่จะมาเรียนนะคะก็จะต้องมาสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะมาเรามาเรียนญี่ปุ่นกับฟ้าจังกันค่ะเย้ กับช่วงนี้ช่วงขอสามคำขอมากไปปะเนี่ยโอเคนะคะเรามาเรียนกันเลยนะคะค่ะขอสามคำวันนี้เราจะเอาคำไหนดีเนาะมาเป็นโอเคนึกออกแล้วนั่นคือคำนี้เลยค่ะจ้าห้อง ห้อง ห้องห้องไม่ใช่ห้องห้องนี้นะคะห้องที่แปลว่าหนังสือค่ะค่ะคำว่าฮงนะคะออกเสียงได้สองเสียงนะคะอีกเสียงหนึ่งก็จะออกเสียงว่าโมโตโมโตค่ะเสียงฮงนะคะเป็นเสียงองโยมินะคะส่วนโมโตเป็นเสียงคุงโยมิค่ะความหมายของคำว่าฮงนะคะมีหลากหลายความหมายนะคะหนึ่งแน่นอนหมายความว่าหนังสือนะคะและสองมันจะหมายถึงรากฐานต้นเหตุมูลเหตุหรือว่าแต่ก่อนนู้นนะคะแต่ถ้าเราสังเกตนะคะคำว่าฮงเนี่ยมันจะมีความหมายโดยในลึกๆแล้วแปลว่าความเป็นจริงเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะคนญี่ปุ่นน่ะให้ความหมายของคำว่าฮงที่มันเหมือนกับสิ่งจริงๆสิ่งที่ระบุได้พิสูจน์ได้เพราะเวลาเราต้องการอยากรู้อะไรเราก็จะต้องไปหาในหนังสือใช่ไหมคะเราก็จะต้องเอาหนังสือเนี่ยมาอ้างอิงเข้าไปหาข้อมูลซึ่งข้อมูลในหนังสือที่เราไปหามันนั้นเพื่อที่จะเอามาอ้างอิงมันก็คือข้อมูลที่แท้จริงนั่นแหละค่ะมันก็จะเป็นความหมายโดยในของคำว่าฮงหรือหนังสือนะคะ โอเคค่ะกับช่วงขอสามคำคำแรกก็คือ 本物本物ประกอบด้วยคันจิสองคำนะคะก็คือคำว่าฮงและโมโนฮงแปลว่าหนังสือถูกต้องไหมคะแล้วก็โมโนแปลว่าสิ่งของแต่อย่างที่บอกคำว่าฮงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าหนังสืออย่างก็จะแปลว่าความเป็นจริงอยู่ด้วยนั่นก็คือเมื่อฮงกับโมโนมารวมตัวกันมันก็จะเป็นของจริงค่ะ โอเคนะคะส่วนคำตรงข้ามของคำว่าฮงโมโนเนี่ยมันก็คือนิเซโมโนนิเซโมโนเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะค่ะこれは本物のダイヤでしょうอีกครั้งหนึ่งนะคะこれは本物のダイヤでしょうแปลว่าเพชรเม็ดเนี้ยมันเป็นเพชรจริงๆหรือเปล่าหรือเพชรเม็ดเนี้ยมันเป็นของจริงหรือเปล่าไปค่ะขอสามคำคำที่สองนั่นก็คือ本当本当ค่ะคำว่า本当มาจากคันจิสองคำนะคะนั่นก็คือฮงและอัตารุฮงและอัตารุนะคะค่ะฮงก็อย่างที่บอกนะคะแปลว่าความเป็นจริงสาเหตุนะคะมูลฐานมูลเหตุและก็คำว่าอัตารุเนี่ยอัตารุแปลว่า กระแทกโดนถูกทายถูก อย่างเช่นคำว่าทาการากุจิกะอัตตะ ทาการากุจิกะอัตตะแปลว่าถูกหวยค่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่าฮอนโตกันนะคะค่ะอย่าเพิ่งนะคะเมื่อเราเอาคำว่าฮงและอัตารุเนี่ยมาผสมกันนะคะเป็นฮอนโตมันก็คือ ความจริงนั่นเองเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะเช่นそれは本当ですかそれは本当ですかแปลว่าเอ๊ะ เรื่องนั้นอะมันจริงๆเหรอ เอ๊ะเรื่องนั้นอะมันจริงเหรอแค่ค่ะขอสามคำคำที่สามนั่นก็คือ本気本気本気มาจากคำว่าฮงและคินะคะฮงก็อย่างที่บอกความจริงสาเหตุมูลเหตุนะคะส่วนคำว่าคินั่นก็คือมาจากคำว่าคิบุงโนคินั่นเองซึ่งแปลว่าความรู้สึกนึกคิดเมื่อสองคำฮงและคิมารวมกันนั่นก็จะหมายถึงความรู้สึกที่แท้จริงความรู้สึกจริงๆจริงจังไม่ได้ล้อเล่นนะ
冗談じゃないよ。
ซึ่งจะจะแปลให้มันชัดๆนั่นก็คือเอาจริงเอาจังนั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า本気กันนะคะอย่างเช่น私は本気で騙された私は本気で騙されたแปลว่าฉันถูกปลอบอย่างจริงจังปลอบอย่างจริงจังโอเคนะคะช่วงขอสามคำก็ขอไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันต้องรีบไปโรงเรียนนะคะได้ไงก็ กลับไปทบทวนกันด้วยนะคะค่ะ今日はそれまでそれではまた会いましょうねはいこれから学校に行けなくちゃねバイバイจุบุจุบุยศชา ไปลูกเทคิตตี้
よっちゃ。
You มัน number one ลูกเทจะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอและไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอด。